ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไปต่อแน่นอนนะครับ แต่อาจปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามความเหมาะสมนะครับ ซึ่งต้องมีการหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อให้ได้ข้อสรุปก่อนนะครับ และความชัดเจนทั้งหมดจะมีขึ้นในวันแถลงนโยบายรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ จากนั้นทุกอย่างก็เดินตามขั้นตอนนะครับ ซึ่งณตอนนี้ตามข่าวล่าสุดก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการเปลี่ยนเป็นแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการทั่วประเทศภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ แต่ว่ารอข้อสรุปอีกนิดหนึ่งและจะได้ทราบกันอย่างชัดเจนในเร็ววันนี้นะครับ ส่วนประชาชนที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางจะเปลี่ยนเป็นแจกเงินสดหรือไม่อย่างไร ต้องรอดูความเหมาะสมและการหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งครับ